สวัสดีครับ อันนี้ก็คือหนุมาน ตนหนึ่ง อ่า เป็นหนุมาน แกะได้สวยงามมากเลยครับ นี่นี่ เป็นแบบหน้าโขน ศิลปะหน้าโขน อันนี้เป็น หนุมาน ลาก ลากลักซ้อนนะครับ แกะจากรากลัก แล้วก็ลงรัก สีดำ ศิลปะ นั่งชัน ข้างหลังเป็นอย่างนี้ โอ้เห็นที่แรกแล้วขนลุกเลยครับ สวยงามมาก คือ ไปเข้ากรอบเลย <laughs> แล้วก็ พาไป วัดศาลากุล ไปไหว้หลวงปู่สุ่น หลวงพ่อสุ่น วัดศาลากุล ดูลิงมีชีวิตชีวา เรียกหน้าโขนดูอ้าปาก สีดำเมี่ยมเลย สวยงามมาก คาถาบูชาหนุมานหลวงพ่อสุ่น นะมังเพิงโมมังปากกระบอก ยะมิให้ออก อุดถังโทอุดถังอัด อสังวิสโลภูสาภูพะมะอะอุโอมยะพุทธา นะ ทะโยสตีสตีนิสังโห หนุมานหลวงพ่อสุ่น เขาเล่ากันว่ามีอานุภาพทางคุ้มครองป้องกันภัยมหาอำนาจ คงกระพันชาตรีมหาอุดแคล้วคลาด และเมตตามหานิยมเป็นที่สุด ที่กล่าวขวัญกันว่าขุนกระบี่วานรฤทธิเกิกไกรหนึ่งในสยามต้อง มีคำเปยว่าเขี้ยวเสือต้องหลวงพ่อปานหนุมานต้องหลวงพ่อสุ่น เป็นเครื่องรางของขลังที่ มี คนอยากสะสม เพราะว่าเป็นในเบญจภาคีเครื่องรางของขลัง หนุมานนี้เป็นหนุมานรากรักซ้อน ทาทาลงรัก รักษาสภาพไม้ทำให้มีรูปทรงที่แบบสีดำเข้มขลัง ก็เป็นเครื่องรางที่ดีที่ชนิดหนึ่งครับ
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ